อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อวันนี้ อาร์ วี มันก็ได้มีกิจกรรมเก่านะครับกลับมานะครับ มันเป็นกิจกรรมสุ่ม skin ของ Zanis นะครับ Zanis Demonic Creation นะครับ เออเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูนะครับว่ามันจะหมดไปกี่คูปอง เออเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการสุ่มไปแล้วนะครับเออถ้าเราสุ่มครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า ปุ๊บ เราจะได้ skin ไวโอเลต ไม่ก็เอมิลี่ทันที แล้วเราก็สามารถเลือกทีมช่วยเหลือได้นะครับ มันจะเป็น skin เอลสุและ skin ไวโอเลตนะครับ ที่สามารถปิดช่องได้ สอง ช่อง เพื่อทำให้เราได้ลดคูปอง ไม่ต้องเสียเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มาที่สุ่มของรางวัล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คูปองแล้วนะครับ ไปเลยไปเลย ไม่ต้องช้าอยู่ โอเค สองร้อยสิบเก้า คูปอง ไม่แน่ใจว่าจะพอไหมนะครับ คูปอง เอ่อ ตอนนี้คูปองก็ไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเพิ่ม อ่า สักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้เติมคูปองเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลย น่าจะเหลือ เหลือช่องสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง ลองดู สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปอง โอเคครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปดู skin กันนะครับ มันเป็น skin เก่า แต่ก็ สวยใช้ได้อยู่
Returning to battle.
โอเคครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นกรอบโปรไฟล์ของ skin Zanis นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปสรุปคูปองดูนะครับว่าเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็จะมาสรุปคูปองที่ใช้ไปนะครับ เออผมใช้ไป หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก คูปอง นี่คือเหมาหมดแล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก คูปองคือเหมาหมดกระดานแล้วนะครับ ก็ตีเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆก็เติมจัดเลยครับ แล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามี skin ตัวไหนเข้ามาอีก เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดู เอ่อวันนี้ก็สวัสดีครับ